โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ฟุตบอลโลกยังพักเบรกการแข่งขันนะครับเดี๋ยวรอบชิงที่สามแล้วก็รอบชิงชนะเลิศจะเกิดขึ้นสุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้นะครับยังไงรอติดตามกันได้ครับเอามาถึงคืนนี้ครับวันศุกร์ก็สามคู่เหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาตีหนึ่งตรงกันก่อนครับฟุตบอลลีกของโรมาเนียวอลุนทารีอันดับเก้าจะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงฟารูคอนสแตนตินนะครับวอลุนทารี่เนี่ยมีอยู่ ยี่สิบห้า แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเซฟซี่มา หนึ่งหนึ่ง ครับตัวหลักๆก็อูริชเมเรเคคู่กองหน้าเป็นดานิเอลฟลอเรียเล่นกับอดัมเนเมกกองหน้าตัวเก่งชาวสโลวาเกียครับเจอกับฟารู สี่สิบสี่ แต้มเกมล่าสุดเสียฟอร์มนะครับบุกไปแพ้เฮอร์มานสตัดมาเละศูนย์ต่อสี่แถมมิไฮโปเปสคูปะกันหลังตัวหลักติดโทษแบนในคืนวันนี้อีกนะครับตัวหลักก็เป็นทูดอร์บาลูต้าคู่กองหน้าเป็นอเล็กซ์ปีทูเล่นกับเดนิสอาลีเบกนะครับเจอกันเกมแรกฟารูเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ฟารูคอนสแตนตินบุกมาเป็นต่อนะครับด้วยความเป็นจ่าฝูงครับแต่ผมบอกเลยครับหลังจากสะดุดเกมที่แล้วแถมประกันหลังตัวหลักอย่างโปเปสคูแบนอีกเจอกับวอลุนทารี่ที่ฟอร์มช่วงหลังไม่แพ้ด้วยนะครับไม่แพ้มาสี่เกมเหนียวแน่นครับผมว่าวัดใจเจ้าถิ่นวอลุนทารี่เกมนี้มีแต้มไม่เสมอก็ชนะเชียร์วอลุนทารี่นะครับ ขยับไปที่เวลาตีสามตรงครับไปที่เซกุนดาสเปนเตเนริเฟ่จะเปิดบ้านเจอกับอันดอร่าทีมน้องใหม่เตเนริเฟ่มีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเบียร์เรลเบมา สองสอง นะครับโคเซ่คูราโดเล่นเป็นตัวรุกคู่กองหน้าเป็นอีบานโรเมโรเล่นกับบอค่ากาเซตเจอกับอันดอร่า ยี่สิบแปด แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเลกาเนตมา หนึ่งหนึ่ง นะครับชีนานบากิสกองหน้าตุรกีติดโทษแบนคืนนี้ลงไม่ได้ครับคู่กองหน้าจะเป็นคริสตอสอัลบานิสหัวหอกชาวกรีซเล่นกับยาโคโบกอนซาเลสนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนเพราะว่าอันดอร่าเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาแต่ผมบอกเลยครับอันดอร่าทีมนี้ไม่ธรรมดาครับฟอร์มโดยรวมดีนะครับก่อนเกมเขายกให้เตเนริเฟ่เป็นต่อด้วยการเล่นในบ้านและชื่อชั้นแต่ว่าวัดใจอันดอร่าด้วยฟอร์มการเล่นครับเกมนี้จะบุกมามีแต้มไม่เสมอก็ชนะเชียร์อันดอร่าครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามครึ่งนะครับไปที่ฟุตบอลลีกครับของโปรตุเกสในกลุ่ม เอ ครับปอร์โต้ทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับวิเซล่ารองจ่าฝูงปอร์โต้มีสี่แต้มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดบุกชนะชาเวส สองศูนย์ จริงๆรายการนี้ใช้ผู้เล่นสำรองผสมตัวจริงครับผู้เล่นหลักๆมาโก้กรูจิตกาเลโนมีดาเนียลเลาเตอร์นะครับดาวรุ่งชาวอังกฤษและหน้าเป้าเป็นโทมี่มาร์ติเนสลงล่าตาข่ายเจอกับวิเซล่าเสมอมาสองเกมรวดเกมล่าสุดบุกเสมอมาฟา หนึ่งหนึ่ง นะครับแนวรุกมีซามูอเล็กเบนเดสหน้าเป้าเป็นไฟเดย์เอติมนะครับของหน้าชาวไนจีเรียครับเพิ่งเจอกันมาเมื่อเดือนสิงหาคมในเกมลีกนัดแรกปอโต้บุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ปอโต้เป็นต่อพอสมควรครับผมว่าแม้ว่าปอโต้จะส่งสำรองผสมตัวจริงครับแต่ว่าถ้าประตูแรกมาไวก็ไหลอยู่ดีครับยังเหนือกว่ากันเยอะนะครับวัดใจปอโต้ครับจะยิงขาดถึงสองประตูได้ครับสรุปสามทีมนะครับชอบไปที่วอลุนทารีอันดอร่าและปอโต้ครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย